สวัสดีครับกับผม KSGAMER นะฮะนี่เรามาอยู่ในการปั่นตลาด EP ที่ 17 แล้วนะครับ น่าจะ 17 นะ ผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้เรามีทุนทั้งหมด8,100,000นะครับ เราจะมาเริ่มปั่นกันเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ โอเค สิ่งที่ผมอยากจะดูขั้นแรกก็คือ ดูเครื่อง 2.4 ก่อน มักจะมีคนขายราคาต่ำกว่าตลาดเสมอ แต่ไม่ใช่วันนี้ <laughs> โอเค ดู 2.3 น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ช่วงนี้คนเขารู้กันหมดละ ผมจะดู ลายกับชุดแต่งแล้วกันนะ แบบวนดูว่ามีใครขายราคาผิดหรือเปล่า สักหนึ่งรอบเราจะไปดูอย่างอื่นต่อ อันนี้มันสีแดงอยู่แล้วเนี่ยทำไมเขาถึงใส่สีแดงเข้าไปอีกวะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เราเอาแค่ normal black นะ นอกนั้นเราไม่เอา นี่อันนี้ได้อยู่ 2.6 ล้าน โดน KSGAMER ต้องตัดราคา KSGAMER เป็น 295 อันนี้จะออกช้าหน่อยนะ ใช้เวลา แต่เราก็ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มละ ได้กำไร 300,000 แล้ว EP นี้ เพราะขายออกแน่นอน โอเคฮะ ดูต่อ แป๊บเดียวเงินเราเหลือ 5 ล้านแล้ว เราจะไม่ได้ปั่นอะไรทั้งนั้นเลย ขอดูสักรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้เราเน้นไปที่สีดำนะ เพราะว่าสีดำขายออกง่าย normal black นะ สีดำ นี่อย่างงี้ 5.8 ล้าน ถือว่าปกติ ปกติ ปกติ เห็นไหม5.9 ล้าน 5.8 ล้าน 4 ล้าน อันเนี้ยถ้า 4 ล้านอะแล้วใส่สี normal black อะซื้อไว้เลยนะ ขายออกแน่นอนในราคาที่แพงกว่านี้ อันนี้ 6 ล้านใช่ไหมมันจะราคาประมาณ 6 ล้าน ถ้าแบบสีเปล่าก็ประมาณ 4M นี่คือปกติแล้ว ผมจะเลือกดูแต่ของที่แบบว่าออกง่ายๆนะ เพราะ ID ปั่นตลาดอันนี้มันต้องเอาของที่ขายออกง่ายเท่านั้น แป๊บเดียวแล้วก็ใช้เงินไปแล้ว 2 ล้านกว่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ลายเลย ลายพรางทหารก็ แพงไป โอเค ฟิล์มก็ ไม่น่ามีอะไรนะ ไม่มีแรงจริงด้วย โอเค ดูป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนหมาป่าเหลือ 6M ผมดูแมวดีกว่า พวกล้อเรืออะไรเนี้ย แมวดีสุด 601,000 อะ ถูกเหมือนกันเลย 600,000 บวก มันจะเท่ากับ 1,420,000 ถ้าเราตีบวกเองนะ เพราะว่าที่ตีบวก 5 อันน่าจะประมาณ 800,000 ถ้าเราซื้อ 2 อันนี้เราขาย 19 เราจะได้กำไรเท่าไหร่ นิดหน่อย แต่ก็น่าซื้อเนี่ย แต่เงินเราเริ่มหมดแล้วอะผมว่าอยากตีบวกเองนะเว้ย แต่มันจะโดนตัดราคาเนี่ย อันนี้1499ใช่ป่ะบวก600,000 800,000อันนี้คุ้มได้กำไรประมาณ100,000หากภาษีก็ได้เลยครับ80,000อันนี้55ขายได้16 5516อันนี้ก็ได้100,000เท่ากัน ต่อไปเราจะดูติดหลังคาด้วย970,000บวก800,000เป็น1,800,000ประมาณ1,777,000 1,777,000ขายได้189อันนี้คุ้มนะบวก5โอเคผมจะบวก3ชิ้นนี้แล้วก็ขาย ผมว่าผมจะทำที่ตีบวกเองด้วยที่ตีบวกตอนนี้มันโอ้170,000เลยว่ะแพงกว่าเดิมถ้าทำเองก็จะได้161,000โอเคเราทำเอง ประหยัดนิดหน่อยก็ยังดีถือว่าเราต้องประหยัดนะ EID นี้เราจะฟุ่มเฟือยไม่ได้ 5,000 เนี่ยก็คือต้องประหยัด <laughs> ถือว่าเยอะเหมือนกัน ผมจะไปดูเป็นแบบว่า3ชิ้น มันควรจะเป็น ไม่ต่ำกว่า 48,000 เนี่ยเราซื้อได้ นี่ไง160,000ไม่ทันเว้ย โอ้ได้หลายชิ้นอยู่ไอ้อันนี้ผมว่าผมขายเอากำไร 7,000 ดีวะ เนี่ยผมก็ได้กำไรได้ 7,000 นะ ต่ำกว่า 48,000 อันนี้คุ้ม 48,000 คูณ 2ไม่คุ้ม 48,000 อันนี้ก็ไม่คุ้ม 150,000หรออันนี้ก็ไม่คุ้มอันนี้ 160,000 อันนี้ขายออกไปแล้ว ที่ตีบวก1679เฮ้ยเราขายแค่ที่ตีบวกแล้วก็ได้กำไรประมาณ 8,000 แล้วนะ แล้วอะไรก็เกือบ8เกือบแสนแล้วเนี่ยแค่นี้เอง จะตีบวกดีวะ แค่ที่ตีบวกเปล่าๆก็เกือบแสนละ ผมว่า ผมขายที่ตีบวกก่อนเลยดีกว่า เราจะได้เอาเงินมาหมุนก่อน ขายที่ตีบวกก่อน เดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มอีก7ชิ้นแล้วกัน ไอแผ่นเหล็กเนี่ย เดี๋ยวเรา ค่อยรอ timing ดีๆเราค่อยซื้อเพิ่มนี่กี่ชิ้นละ5 6 7โอเค นี่ได้อะไร 4,000 ไปเราทำเองเอ้ยเดี๋ยวเกินมาเม็ดหนึ่งปะ สุดยอดจริงกูการคำนวณ ซื้อเกินมาตั้งอันหนึ่ง ไม่เป็นไร เราจะขาย16เราจะขายตามราคาตลาดเลยเราจะได้กำไรอันละประมาณ 7,000 เท่ากับว่าเรายังไม่ได้ตีบวกแมวเนี่ย ผมไม่อยากขายสดด้วย แต่ผมอยากจะ คิดนะที่คิดไว้อยากจะตีบวกหัว เดี๋ยวนี้เราจะพยายามปั่นให้ได้ที่ตีบวกที่ราคาโอเคที่สุดเราจะซื้อหัวเอ้ยซื้อที่ตีบวกมาตีหัว ส่วนล้อจริงๆขายตอนนี้ก็คือกำไรแล้วนะ เพราะเราซื้อมาถูกมากเลยนะล้อเนี่ย แต่แค่ภาษีมันแพงไปหน่อย ภาษีมัน 5-6 พันมั้ง นี่เราต้องมาแยกเองด้วย มีทั้งหมด8ชิ้น แยกไป ออกสบายอยู่แล้วที่ตีบวกออกง่ายสุดในเกมแล้ว แป๊บเดียวออกคนซื้อตลอดเวลา ปุ๊บ 160,000 นี่ได้กำไรอีก 6,000 ผมสายสัก1675นั่น167 1674มี10กล่องพอดีเลย1674ไป มีทั้งหมด10กล่องพอดีเปียบพอดีเดะพอดีเดะ <laughs> พอดีเปียบพอดีเดะ สับอะไรของเขาอะ สับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับนี่ ใครที่ยังไม่กดนะอย่าลืม อะไรวะไปเรื่องนี้ได้ไงวะ โอเคเราไปดูผมจะดูแผ่นเหล็กกับดูที่ตีบวก166โดนตัดราคาอยู่3กล่องไม่เป็นไรเวลาคนซื้อเขาซื้อที่5กล่องขั้นต่ำอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เขาจะซื้อกันเยอะๆเขาไม่ซื้อน้อยๆ ถ้าเราซื้ออันนี้มันจะคุ้มมั้วะเป็น 166,000 ไม่คุ้มเท่ากับเท่าทุนเลยไม่ดีไม่ดี ไม่เป็นไรเราเก็บเองก็ได้ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็มีคนขาย มีอยู่ 1,700,000 ผมคิดว่าผมจะไปปั่น เต่ามิราเคิลนะ 170,000ถ้าผมเหมา เฮ้ยผมได้หมดตลาดเลยผมขายได้ 200,000 ไม่ได้ไม่พอ ขาดประมาณโหผมขาด 200,000 ว่าไม่ผมเหมาตลาดแล้วเนี่ย นิดเดียวเองงั้นเราไปดูสีบ้าง สีทอง 600,000 สีดำ 1,300,000 สีเขียว 480,000 สีส้ม 220,000 สีชมพู 250,000 สีแดง 900,000 ไทเทเนียม 220,000 ไม่คุ้มเลย เรามีอยู่ 1,700,000 เราจะซื้ออะไรดีครับ ลองปั่นยางสัก10เส้นไหมเผื่อมันจะรุ่งนะ ยางรถยนต์ช่วงนี้เขาน่าจะใช้ยาง 2.4 กัน 2.4 สีเหลือง สีเหลืองมันชื่อว่าพราม นี่พิสมา พิสมารี อันนี้เท่าไหร่ 70,000 69,000 อุ้ย ราคาคงที่ ถ้าราคาคงที่อย่าไปยุ่งกับมันนะ ไปดูอย่างอื่น อันนี้น่าจะ 13,000 อันนี้ก็คงที่ 13,000 โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก แมวอย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่มีใครขายด้วย และยิ่งลูกเต๋าราคาขึ้นแบบนี้นะ กล่องตีบวกมันจะขึ้นตามต้องไปดูในกล่องใหญ่ กล่องใหญ่24 28เฮ้ย24นี้คุ้มมันได้กำไร 6,000 เพราะเราจะขาย299 2 3เดี๋ยวนะ2 2 5ใช่คูณ5เท่ากับ125,000อันนี้คุ้ม เราจะขาย299เมื่อกี้120,000ถือว่าราคาโอเคเลย นี่ขายกล่องละ30,000มันจะพอดีกับค่าภาษีเลยนะถือว่าคุ้มอยู่ สำหรับผมคิดว่า ขายไป299กล่องตีบวกออกเช้าอ่ะไม่น่าเชื่อปกตินี่ออกหมดแล้วนะ คนไม่เล่นแล้วคนเลิกกันหมดแล้ว <laughs> โอเค299แล้วก็จะไปดู ผมต้องดูเต่ามิราเคิลแหละเพราะว่าเงินผมมันมีเท่านี้จริงๆอ่ะ 15,000 นี้กำไร 20,000 27,000ด้วย เออนะผมขอเลือกแบบ 17,000 170,000ไม่คุ้มอ่ะผมเต่ามิราเคิลมันราคามันคงที่อยู่แล้วอ่ะ เอ้ยไม่ใช่กำไร 17,000ดิกำไร 1,700ผมคิดผิด มันไม่ใช่อันละแสน ลูมาแบตเตอรี่699อุ้ย KSGAMER วะ KSGAMER ล้วนๆเลยวะ แล้วมีอะไร ไอ้พวกนี้ขายออกง่ายนะต้องเป็น Boost Overdrive 120,000แพงว่ะ มี Boost Overdrive กับ Max อะ Max Speed 60,000 67,000ถ้าเราซื้อเป็นใบอะ มันจะชื่อว่านี่ไง ถ้าเป็นใบ260,000ใช่ป่ะแค่ Boost Overdrive แผ่นเดียวก็ แป๊บนึงนะผมขอคิดราคาแบบ Boost ไอ้นี่เท่าไหร่ 40,000 ใช่ไหม Boost Overdrive ประมาณ100,000เป็น 14,000 กับ Duration 100,000มันก็คุ้มอ่ะเด็ โอเคงั้นผมจะซื้อ มาลองขายสักแผ่นหนึ่ง ว่าออกเปล่าแล้วก็จะซื้อ ไอ้ Max Speed อะ Max Speed 60,000 บวกกับ Max Speed มันมี Max Speed กับ SP 100,000 เป็น 160,000 Max Speed คือใบ1 160,000 180,000เพราะว่ามันจะมีไอ้ใบลด SP ตอนกดบูท ชื่อว่า 60,000 ก็คุ้มแต่ผมว่าขายออกยากกว่าไอ้พวกนี้แน่นอน เอา Boost Overdrive ก่อนแล้วกัน119ถ้าขายออกนี่ก็เราจะไปซื้อเพิ่มนะ หรือว่ากำไรดีเลยแหละกำไรเป็นแสนอะ ไอ้ duration อะจริงๆราคามันไม่ถึงนะเว้ยราคามันถูกกว่านี้มากเลย สงสัยมีคนเหมาตลาด แล้วก็อันนี้439ส่วนใหญ่ไอ้ใบเลสเนี่ยขายออกยากที่สุดละ กำไรก็จะอยู่ที่ใบเลสนี่แหละ 1,300,000ผมอยากจะตีหัวแมวจริงๆนะเนี่ยแต่เงินมันไม่พอ164ผมโดนตัดราคาหลายคนแล้วเนี่ย ผมอาจจะขายไม่ออกแล้วก็ได้ ถ้าผมทำเองอะ 16,000 ผมลองคิดราคานะ 16,000 เหล็กรีไซเคิลมันราคา 10 ชิ้น ต้องดูอะ10 ชิ้นนะ 10 ชิ้น 14,000 16,600 เท่ากับ 15,900 ก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ย 15,900 ไม่ถึง 16,000 โอเค งั้นเราซื้อได้ เราซื้อได้แค่นี้เอง เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ อันละ 1,600 ถูกต้องละ มันก็ไม่คุ้มอะดิ ผมคิดพลาดไปว่ะ อันละพันอันนี้คุ้ม เฮ้ยผมคิดพลาดไป 15,000 ถ้าเกิดว่าเราเปิดกล่องไอ้นี่เราคุ้มนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาดู ผมซื้อพลาดอ่ะ คือบางทีเราเปิดไอ้กล่องไอ้บิ๊กเนี่ย มันคุ้มนะเว้ย ถ้าเราเปิดได้ น็อตใช่ป่ะ มันจะได้ขั้นต่ำ10 ชิ้นอยู่แล้ว ขาดทุนประมาณ 10,000 ต่อกล่อง ถ้าเราเปิดได้แผ่นเหล็กอ่ะ ได้กำไร ประมาณเกือบเท่าตัว แต่มันจะมีพวกอัญมณีราคาถูกอ่ะ อันนั้นก็ไม่น่าสนใจ ผมขอเก็บไปก่อนนะ ผมไม่รู้ผมขาดทุนหรือกำไรเนี่ยอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ 58,000 อ่ะ อันนี้ซื้อได้นะ โอเค ปั่นเพชรน้ำเงินก็ได้ 60,000 ใช่ป่ะ เราขายสัก 68 69 พอแล้วกำไรกล่องละ 10,000 กล่องละ 7,000 ก็หรูละ 679 อย่างนั้นก็ได้10 กล่องได้กำไรก็ 60,000 โอเค เดี๋ยวจะไปดูแบบว่าเม็ดด้วย ส่วนใหญ่คนจะขายเม็ดกันในราคาไม่ค่อยแพงมาก ว่า10 เม็ดมันราคาเท่าไหร่ เขาบางคนเขาขี้เกียจรวมกล่องไง เขาเสียดายค่ากล่อง เขาก็ขายเป็นเม็ดไปเลย10 เม็ด 679 599 โอเค ได้อีก2 กล่อง เดี๋ยวเราจะไปดู ตอนนี้เราขายอะไรไม่ออกเลยสักอย่างเนี่ย เพชรน้ำเงิน 5,900 เท่ากับ 6,000 นั่นแหละถูกต้องแล้ว จริงๆซื้อได้นะ แต่เราต้องเอาไปผสมเอง นี่ไง 40,000 70,000 โอ้ไม่เห็นจะถูกเลย โอเค ต่อไปไพลินบ้าง มีอยู่ 600,000 สุดท้ายของเรา 270,000 ถ้าเราเอามาแยกกล่องขายก็จะกำไรประมาณ 25,000 ภาษี 3,000 เหลือ 20,000 เดี๋ยวผมขอไปดูแบบ10 ชิ้นก่อน 279 กำไร 2,000 ไม่เอาเดี๋ยว โอเค แมวผมคงไม่ได้ตีบวกแน่เลยอ่ะ มันโดนตัดราคายับแล้ว ดูดิ แมวอาจจะต้องขายธรรมดา เสียดายเหมือนกันนะ เราทำแผ่นเหล็กอีกสักแผ่นแล้วกัน 1 2 3 4 ได้ 4 ใช่ป่ะ 5 6 6 เอา ไม่ทันสักอย่าง มันซื้อยังไงก็ไม่คุ้มอะ เอาไงดีวะเนี่ยต้องทำเองเพราะเราซื้อไอ้นี่มาแล้วแม่พิมพ์เหล็ก เนี่ยมันจะเสียดายตังค์ ยังไงก็ต้องเหล็กรีไซเคิลอะ เหล็กรีไซเคิลอันนี้ไง 11,000 คุ้มอันนี้ สวย 16,000 อันนี้เดี๋ยวผมลองผสมก่อนนะว่ามันพอดี1กล่องตีบวกยัง น่าจะยังนะ1 2 3 4 5 6 7น่าจะมี7กล่องเอ้ย7แผ่นเหล็ก น่าจะยังไม่ครบ มี7จริงๆด้วย ขาดอีก3เอาเลยนะผมก็ หาเพิ่มมันจะได้ลงตัวไม่งั้นมันจะเหลือเป็นเศษ ในคลัง อันนี้ขายพอดีเลย สวย3ชิ้นพอดี โอเคเราขายเราซื้อแม่พิมพ์เหล็กมา10ชิ้น 16,000 ใช่ป่ะ จริงๆถ้าเราแยกชิ้นขายน่าจะได้กำไรมากกว่านะแม่พิมพ์เหล็ก10ชิ้น 16,000 เราลองแยกขายชิ้นละ 9,000 ไหม เพราะว่ามันเหลือ เราจะเก็บไว้ใช้เอง1ชิ้นนะเพราะว่าเราเหลือเศษอันนี้อยู่ 9,500 พอเราจะขายแบบว่า10ชิ้นเพื่อ มันจะเป็นการครองหนึ่งหน้าตลาดเว้ย งงไหม พอเราขายครบ10ชิ้นอะคือเวลาเราขายอะหน้าตลาดหนึ่งมันจะมี10ชิ้นแต่พอเราวางของไป10ชิ้นอะหน้าตลาดนั้นจะเป็นของเรา เขาจะไม่เห็นว่า10ชิ้นราคา 16,000 เขาจะเห็นเป็น1ชิ้น 9,500 แทนถ้าแบบคนที่เขาไม่เลื่อนอะเขาก็จะซื้อของผม 9,500 ไปเลยชิ้นหนึ่ง งงไหม ตามนั้นแหละ <laughs> โอเค ถ้าขายออกก็กำไรอยู่เยอะเลยแหละ อันนี้เราจะขายราคาเท่ากับกล่องอื่นๆนะ1674แล้วก็ล้อแมว แมวนี้เราอาจจะต้องขายบวกศูนย์ไปเลยทำอะไรไม่ได้ละ 600,000 แม่งเท่าทุนว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย มันจะขาดทุนค่าภาษีอะ เราจะเก็บมันไว้ไม่ได้ด้วย ตายละ ต้องตีบวกเท่านั้นเลย แต่เงินมันหมดแล้วอะ โอ้ my god โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว EP นี้ผมรอของขายออกเสร็จ แล้วเดี๋ยวผมมา ทำให้มัน เอาเป็นว่า EP เนี้ย พอแค่นี้แล้วกัน ตรงที่เราเหลือแมวอยู่3ชิ้นในครั้ง แล้วก็ขายของที่เหลือไป เดี๋ยว EP หน้าของขายออกหมด เราค่อยมาตีบวกแมวกันใหม่ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะ EP นี้ ชอบกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยว EP ต่อไปมาเร็วๆนี้แน่นอนครับผม เพราะว่าคาใจกับแมวมาก โอเคครับ วันนี้ไปละทุกคน บายฮะ สวัสดีครับ